โอเคมา เซ็งเป็ดเลย กดบันทึกไปแล้วรอบแรกดูดิ ดูการสอนดิ เนี่ย มันหายไปเลย โอ้ ข้อความข้อมูลเต็มมันก็ไม่บอก บันทึกซะนานต้องเป็นชั่วโมง เซ็งเป็ดเลยลูก เอาใหม่ก็ได้ฮะ เราไม่ย่อท้อต่อความลำบาก หนูดูนะครับ เอามาเริ่มไล่กันเลย ตัวแรกครับ อสมการ keyword อสมการก็คือ เป็นเครื่องหมายอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เครื่องหมายเท่ากับ เช่น เครื่องหมายไม่เท่ากับ เครื่องหมายน้อยกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ เครื่องหมายมากกว่ามากกว่า หรือเท่ากับ นี่แหละคืออสมการ ทีนี้นิยามอสมการมันจะมีอยู่เครื่องหมาย2อัน เป็นเครื่องหมายวงเล็บและเครื่องหมายลักษณะสี่เหลี่ยมตัวนี้ เครื่องหมายวงเล็บตัวนี้เราจะเรียกว่าเปิด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวนี้เราจะเรียกว่าปิด นิยามเปิดคือไม่เอา นิยามปิดคือเอา เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ดีๆนะ ตัวนี้ เช่นตัวนี้ เปิดก็คือไม่เอา A ไม่เอา A ปิดก็คือเอา A เดี๋ยวทำให้ดูต่อ เอาเครื่องหมายที่2ก็คือ หนูต้องทำความเข้าใจนี้ เปิด infinity อยู่ทางขวามือ มันจะพุ่งไปทางขวาเรื่อยๆ แต่ถ้าเปิดลบ ถ้าเปิด infinity ทางซ้ายจะต้องใส่ลบด้วย เพราะไปฝั่งซ้ายจะติดลบไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเลยไม่มีที่สิ้นสุดเลยไปเรื่อยๆ ทีนี้หนูมาดูที่นี่ดีกว่า มันใจความสำคัญอยู่ตรงนี้ นิยามจำไปเยอะหนูจะเครียดปวดหัว หนูก็ค่อยดูประกอบกันไปนะครับ ตอนนี้ก็เช็ค มาดู ข้อนี้ครับ หนูสังเกตว่าเปิดนะลูก เปิดที่ลบ2หนูไปฟิกที่ลบ2เป็นเครื่องหมายเปิด เปิดก็คือต้องโปร่งนะครับ วงเล็บแบบนี้คือเปิดต้องโปร่ง แล้วก็เปิดที่1อีก แสดงว่าก็โปร่งที่1 โปร่งที่1ด้วย แล้วหนูก็ทำการลากเส้นตัวนี้กับเส้นตัวนี้ไปหากันแค่นี้ก็เสร็จ คำพูดนี้หมายความว่าอะไรครับ ดูนิยามความหมายดีๆนะ เปิดที่2คือไม่เอาเลข2 แต่เลขที่อยู่ระหว่างนี้เอาหมดเลย เลขที่อยู่ระหว่างนี้เอาหมดเลย แต่ห้ามถึงเลข1เด็ดขาด ตัวนี้ก็จะเจาะให้เช่น ลบ 1.9999 เอา แล้วก็ 0.9999 เอา แต่ไม่เอาตรง1 ไม่เอาตรง1 ไม่เอาตรง1 และฝั่งนี้ก็ไม่เอาตรงลบ2ด้วย ประมาณนี้ครับ ข้อที่2 ปิดที่4 ปิดที่4 จนถึงปิดที่7 ปิดหมายความว่าเอานะ เอานะลูก เอา เราจะเริ่มเอาที่ 4 จนถึงเอาที่ 7 ไม่มีข้อยกเว้นตัวใดๆ แม้กระทั่งเลข 4 ด้วย กับเลข 7 แบบนี้ครับ ต่อไปปิดที่ลบ3หนูก็ปิดที่ลบ3ซะ ปิดที่ลบ3จนถึงเปิดที่ 1 แบบนี้ครับ หนูก็ไล่เอาทุกตัวเลยตั้งแต่ลบ3ไปจนถึง 0.9999 แต่ไม่ใช่ 1 ไปจนถึง 0.9999 แต่ไม่ใช่ 1 ข้อที่ 4 เปิดลบ3จนถึงปิด 0 หมายความว่า เริ่มที่ 2.9999 ติดลบจนถึงเลข 0 ตรงๆเลย เพราะตัวนี้ปิดคือเอา 0 ด้วยนะครับทำความเข้าใจกันระหว่างเปิดกับปิดให้ดี ทีนี้หน้าต่อไปลูก หน้าต่อไป เป็นคำว่า union หนูนิยาม union ให้ดีนะ union คือ เอารวมกัน ตัวซ้ำเอา 1 ตัวซ้ำเอา 1 จำคำพูดนี้ให้ดี union เป็นลักษณะนี้เสมอเลยนะ ในเรื่องเซตด้วยเดี๋ยวจะได้เรียนต่อไป union คือเอารวมกันตัวซ้ำเอา 1 ดูที่โจทย์ ดูนะ ดูที่วิธีการสร้างนะลูก หนูจะสังเกตว่ามันมีอยู่ 2 ตัว ตัว A กับตัว B ขอเปิดแอร์กันร้อน มีตัว A กับตัว B นะ ดูตัว A นะครับคุณจะเขียนแบบนี้ นี่คือ A และเส้นนี้คือ B ทีนี้ A ก็คือ 0 0 -1 1 2 3 4 1 2 3 4ดูที่ A นะลูก ดูที่ A นะครับ A ก็คือ เปิดที่ลบ1เปิดที่ลบ1จนถึงเปิดที่2ลากไปหากัน หมายความว่าเริ่มที่ลบ 0.99 จนถึงเลข 1.99 แต่ไม่เอา 2 ทันไหม และทีนี้ดู B ครับ ปิดที่ 0 จนถึงปิดที่ 4 ปิดที่ 4 ให้เริ่มต้นที่ 0 ลากไปถึง 4 แบบนี้ ลากไปถึง 4 แบบนี้ เอาทุกตัวเลยนะ เริ่มที่ 0 จนถึง 4 ทีนี้คำว่า union union ตัว U เนี่ย มันจะใช้ลักษณะนี้ลูก Union คือ เอาที่ 0.99 หรือเปิดที่ 1 เนี่ย เปิดที่ 1 จนถึง ตัวสุดท้ายของ 2 เส้นนี้ คือมันเริ่มที่ตรงนี้ เริ่ม แล้วก็จะไปสุดที่ตรงนี้ สุด ดังนั้นข้อนี้ครับ มันเลยต้องเอาตั้งแต่ตรงนี้ลูก 0 ลบ 0.999999 ตรงนี้ เอาตรงนี้ด้วย จนถึงตรงนี้เลยครับ ตัวสุดท้ายตัวนี้เลย มันก็เลยเขียนได้ใหม่กลายเป็น A union B นะ จะเท่ากับ เปิดที่ลบ1จนถึงปิดที่4เริ่มจนถึงสุดท้ายลูก เขียนตั้งแต่ตัวเริ่มจนถึงสุดท้าย นะครับ ข้อนี้เลยตอบเปิดที่1จนถึง ปิดที่4นี่ตอบข้อ1ข้อต่อไปครับ แลดูจะง่ายขึ้นหน่อย หรือเปล่า ทีนี้ต่อไป intersect ครับ intersect คือเอาส่วนซ้ำนะจำดีนะ เอาส่วนซ้ำ หรือเอาแค่ซ้ำ ไม่ซ้ำไม่เอา ดู ข้อ A ดูข้อ A นี่คือ A และนี่คือ B ทำความเข้าใจดีๆเด้อ นี่คือ 0 0 นี่คือลบ1นี่คือ1นี่คือ2นี่คือ3นี่คือ4นี่คือ1นี่คือ2นี่คือ3นี่คือ4 1 2 3 4เดี๋ยวดูให้ดีนะครับ ดู A นะ แบบนี้ จนถึงตัวนี้ ลากไปหากัน นี่คือเปิดนะลูกเปิด คือไม่เอาที่ลบ1อ่ะ เอาที่ลบ 0.999 แล้วก็ไม่ถึง2ก็คืออยู่ที่ 1.999 ประมาณนี้ แล้วก็ตัวที่2ก็คือ 0 ถึง 4 ปิด 0 ถึงปิด 4 คือเอาตั้งแต่ 0 จนถึง 4 ทีนี้คำว่า intersect คือเอาส่วนที่ซ้ำกัน หนูดูส่วนที่ซ้ำนะ ส่วนที่ซ้ำคือตรงนี้ฮะ นี่ครับคือส่วนที่ซ้ำกัน ระหว่างนี้เอาหมดเลยนะนี่ ส่วนที่ซ้ำเอาครับ นี่คือส่วนที่ซ้ำกัน คือ 1.99 นะ ไม่ใช่ 2 นะ 1.99 นะครับ 1.999 ตรงนี้ก็ 0 ดังนั้นข้อนี้ฝั่งนี้เป็นจุดเริ่ม ตัวนี้เป็นจุดสุดท้าย เพราะเราจะเอาส่วนที่ซ้ำกันนะครับ เอาส่วนที่ซ้ำกันนะ intersect อ่ะ ดังนั้นข้อนี้เขียนได้ใหม่ก็กลายเป็น ปิดที่ 0 จนถึงเปิดที่ 2 ตอบได้ข้อ 2 ทำความเข้าใจดีๆนะ ทีนี้ไปดูข้อที่ 26 A เป็นตัวตั้ง B เป็นตัวลบ ยึดที่ตัวตั้งเป็นหลักนะครับ มาดูครับ ดูนะ ดูนะ A B A เป็นตัวตั้งนะ ทำกราฟไปดีก่อน 0 0 -1 1 2 3 4 1 2 3 4 A เป็นตัวตั้งนะ A คืออะไร -1 เปิดจนถึง 2 อันนี้คือ 0 จนถึง 4 A เป็นตัวตั้งให้ยึดที่ A นะครับ A ลบ B ก็กลายเป็น A ลบ B ก็กลายเป็น A เป็นตัวตั้งนะ ตรงไหนเหมือนกัน ลบกันก็ตัดทิ้งถูกไหมครับ ตรงไหนเหมือนกันบ้างนะ ตรงนี้ไงลูก ตรงที่ 0 จนถึงตรงที่ 1.99999999 มันซ้ำ ถ้ามันซ้ำก็ตัดทิ้งไป โดนลบแล้วอ่ะ ตัดทิ้งไปได้เลย ตัดทิ้ง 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 ทิ้ง ทิ้ง ทีนี้ A ก็จะหมดไป ทีนี้ครู A เป็นตัวตั้งนี่ แล้ว B เป็นตัวอะไร B เป็นตัวลบ ก็ไม่สนใจอะไรเลยนะครับ ไม่สนใจอะไรเลย ทีนี้มาดูครับ เมื่อกี้ลบถึง 0 ใช่ไหม ลบถึง 0 ใช่ไหม ทีนี้ 0 อยู่ตัวด้านล่างเนี่ย มันเป็นปิดอะดิ แสดงว่ามันเอาตรงนี้ไหม เอาตรง 0 ไหม เอาด้วยครับ 0 ตรงนี้ก็โดนลบทิ้งไป โดนลบทิ้ง ดังนั้นตอนนี้เราจะไม่เอาที่ 0 เราจะถึงแค่ 0.00001 ประมาณนี้ครับ ดังนั้นข้อนี้มันเลยเขียนไปเปิดที่ -1 จนถึง 0.001 ก็มีค่าประมาณปิดที่เปิดที่ 0 เลยตอบข้อที่ 3 มาดูข้อที่ 27 เดี๋ยวดูไปจะได้ชิน B เป็นตัวตั้งนะ ตั้ง A เป็นตัวลบ หนูดูให้ดี A เป็นตัวตั้ง เขียน ไม่พูดผิด อันนี้ B เป็นตัวตั้ง B เป็นตัวตั้ง ขีด A เป็นตัวลบ ขีด สร้าง 0 0 -1 1 2 3 4 1 2 3 4 แบบนี้ แล้วก็เป็นเปิดที่ -1 แล้วก็จนถึงเลข 2 แล้วก็ปิดที่ 0 จนถึงเลข 4 แล้วก็ลากไปหากัน แบบนี้ อ้าว ทีนี้เอา b เป็นตัวตั้ง อ้าว b เป็นตัวตั้ง เฮ้ย หลงขอ เฮ้ย b คือตัวนี้ เฮ้ย ปิดที่0จนถึงปิดที่4นี่คือ-1เปิดที่-1จนถึงเลข2ให้ ขยายความด้านล่างคือถึงแค่ 1.99 นะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่ซ้ำกัน ส่วนที่ซ้ำนะ คือตรงนี้ไงลูก 0 ตัวนี้กับตรงนี้มันซ้ำกัน ตรงนี้มันถึงแค่ 1.99 ถึงแค่ 1.99 ดังนั้น 2 ยังเหลือไหม 2 ยังเหลือครับ จำไว้ตรงไหนที่มันลบกันเหมือนกันให้ตัดทิ้ง เหลือ นี่ตัวนี้ตัดทิ้ง 1.99 ตัดทิ้งนะ เพราะมันมีเหมือนกันกับข้างล่าง ข้างล่างก็ตัดทิ้งไป ตัวลบเราไม่สนใจครับ สนใจแค่ตัวตั้งที่มันยังเหลืออยู่ สนใจแค่ตัวตั้งที่มันยังเหลืออยู่นะ มันก็จะเหลือกลายเป็น 2 ยังเหลือเนาะ ก็ปิดที่ 2 จนถึงเลข 4 แค่นั้นเอง ซื้อ เอาวิดีโอนี้ใช้เวลาแป๊บเดียวเอง วิดีโอที่แล้วใช้เวลาเป็นชั่วโมง ต่อไป สอนดูอันนี้ก็ได้ สอนอีกข้อหนึ่งแล้วเธอจะได้ทำเอง ทำเองอีกข้อหนึ่งมันก็พอกระเทินเนาะ เออฮะ มาสอนถึง 28 แล้วเธอทำ 29 เองนะ โอ้ 29 ครูก็ต้องสอนอีก เดี๋ยวค่อยทำโจทย์ด้านหลังเพิ่มเติมเดี๋ยวส่งให้ดีกว่า ทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน ทีนี้เธอดูนี่ เขาบอกว่าเปิดที่ 1 เปิดที่ 1 จนถึง infinity อยู่ฝั่งขวา infinity เป็นบวก เปิดที่ 1 ไป infinity เขียนแค่นี้จบ นี่คือความหมายว่าไป infinity ไม่มีขีดสิ้นสุดไปเรื่อยๆ ข้อที่ 2 ปิดที่ 0 เธอก็ปิดที่ 0 infinity อยู่ฝั่งขวาแสดงว่า infinity ไปในทางที่บวก infinity บวก ส่วนทีนี้เปิดที่ 1 infinity ฝั่งซ้าย แสดงว่า infinity ไปในทางที่ลบ แค่นั้นเอง แล้วก็ปิดที่ 2 แล้วพูดปิดที่ลบ2แล้วก็ไปทางซ้าย นี่แค่นั้นเอง เสร็จ ง่ายใช่ไหมล่ะ เอาดูโจทย์ข้อที่ 28 ครับ เขาต้องการว่า intersect เด้อ เว้ย ปล่อยให้ทำเองดีกว่า intersect ข้อที่ 28 28 คือ intersect intersect คืออะไรนะ intersect คือเอาส่วนซ้ำนะ เอาส่วนซ้ำ แล้วก็ 29 มาดูคำว่า prime ก็คือ ไม่อยู่ในช่วงนี้ คำว่า prime คือไม่อยู่ ไม่อยู่ หรือไม่มี ในช่วงนั้น เช่นเธอเขียนเส้นตัวนี้ออกมา แล้วเธอก็หาว่า อ้าว ถ้าไม่เอาเส้นตรงเนี้ย ถ้าไม่เอาเส้นตัวเนี้ย มีอะไรบ้างที่ไม่ได้เอาเส้นตรงนี้ เป็นคำใบ้ ลองทำดู โอเค บ๊ายบาย